อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
บรูโน่ เฟร์นันด์กองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้ทีมมีผลงานที่ดีแต่ไม่ถือว่าประสบความสำเร็จ ย้ำปีหน้าต้องดีกว่าเดิม บรูโน่ เฟร์นันด์กองกลางกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกออกมายืนยันว่าพวกเขามีฤดูกาลที่ดีในปีนี้แต่ยังไม่ถือว่าประสบความสำเร็จถึงแม้พวกเขาจะการันตีการจบท็อปโฟร์หลังเปิดบ้านเอาชนะเชลซีด้วยสกอร์ สี่หนึ่ง เพราะที่ผ่านมาพวกเขาล้มเหลวในศึกยูโรปาลีกหลังถูกเซบีย่าเขี่ยตกรอบแปดทีมสุดท้ายแต่ปีศาจแดงก็คว้าแชมป์คาราบาวคัพมาประดับสโมสรได้แล้วหนึ่งรายการในซีซั่นนี้ และยังมีลุ้นแชมป์ เอฟ เอ คัพที่พวกเขาจะต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดชิงชนะเลิศซึ่งจะเตะกันในสัปดาห์หน้า จากการที่ผลงานของทีมที่ผ่านมายังดีไม่สุดแต่บรูโน่ยืนยันว่านี่คือซีซั่นที่ดีสำหรับทีมและผลในเกมกับแมนซิตี้ก็ไม่อาจลดทอนคุณค่าของสิ่งที่พวกเขาทำไว้ได้ในซีซั่นนี้เพราะนี่คือซีซั่นที่ดีแต่ยังไม่ใช่การประสบความสำเร็จ เพราะความสำเร็จคืออะไรที่แตกต่างออกไปสำหรับสโมสรแห่งนี้เราได้ถ้วยรางวัลเราจบท็อปโฟร์แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในนัดชิงไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราทำในซีซั่นนี้ได้และปีหน้าเราจะทำให้ดีกว่าเดิมและดียิ่งขึ้นไปอีก เทนฮากไม่กังวลเชื่อแรชฟอร์ดต่อสัญญาผีแน่นอน เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ห่วงเรื่องอนาคตของมาร์คัส แรชฟอร์ดเพราะเชื่อมั่นว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่ไม่มีปัญหา แรชฟอร์ดซัลโวแตะหลัก สามสิบ ประตูในฤดูกาลนี้ไปแล้วเป็นคนแรกที่ทำได้นับตั้งแต่โรบิน ฟานเพอร์ซี่ทำไว้เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ซึ่งเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเซเล็ก เฟอร์กูสันก่อนวางมือและเป็นหนสุดท้ายที่ปีศาจแดงได้สัมผัสแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วย เมื่อถูกถามถึงเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ของแรชฟอร์ดที่สโมสรกำลังพยายามอย่างหนักเทนฮากตอบว่า ผมคาดหวังว่ามาร์คัส แรชฟอร์ดจะต่อสัญญาเขาต้องการและแมนยูไนเต็ดก็ต้องการเขาเป็นเด็กปั้นของสโมสรแห่งนี้ผมจึงคิดว่ามันจะเกิดขึ้น เทนฮากยังพูดถึงผลงานของแรชฟอร์ดที่ยิง สามสิบ ประตูในฤดูกาลนี้ โดย ยี่สิบสอง ประตูเกิดขึ้นหลังจากปิดซีซั่นเบรกหรือหลังจบฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ผมมีความสุขที่ในที่สุดนักเตะของแมนยูไนเต็ดก็สามารถยิงได้ถึง สามสิบ ประตูได้อีกครั้งแต่ในปีหน้าตัวเลขจะต้องสูงขึ้นกว่านี้ กุนซือชาวดัตช์กล่าว เบื่อตัวสำรอง สื่อชี้ แม็กโทมิเน่เตรียมขอขึ้นบัญชีย้ายออกแมนยูในซัมเมอร์นี้ สกอตต์แม็กโทมิเน่กองกลางตัวเก่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมขอขึ้นบัญชีย้ายออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดในซัมเมอร์นี้ หลังจากไม่ยินดีรับบทบาทตัวสำรองถาวรอีกต่อไป แม้การย้ายออกอาจเป็นการลดระดับถอยหลังไปเล่นกับทีมระดับกลางๆก็ตาม ดาวเตะทีมชาติสกอตแลนด์ก้าวออกจากทีมเยาวชนปีศาจแดงขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ในปี สองพันสิบเจ็ด และเป็นตัวหลักของทีมในยุคของโอเลกุนนาร์โซชา กันนั้นเขาต้องหลุดเป็นตัวสำรองถาวรในทีมของเอริกเทนฮากซีซั่นนี้ แม็กโทมิเน่ได้เล่นรวม สามสิบเจ็ด นัด แต่ในจำนวนนี้เป็นการลงสำรองถึง ยี่สิบเอ็ด และตัวจริงเพียงแค่ สิบหก นัด เมื่อชัดเจนว่าเทนฮากมีทั้งคาเซมิโร่ คริสเตียนเอริกเซน และเฟส หรือกระทั่งมาเซลซาบิเซอร์ที่ยืมมาเป็นตัวเลือกก่อนเขา ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงาน โดยอ้างแหล่งข่าววงในว่า แม็กโทมิเน่ได้บอกกับเพื่อนของเขาแล้วว่าเขาต้องการจะย้ายออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ด โดยพร้อมแจ้งเรื่องให้สโมสรเปิดไฟเขียวพิจารณาทุกข้อเสนอ ภายหลังลงสนามให้กับทีมปีศาจแดงไปแล้วกว่า สองร้อย นัด และมีส่วนร่วมกับการคว้าแชมป์หนึ่งรายการ กองกลางวัย ยี่สิบหก ปีทราบดีว่าการย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดอาจเป็นการตัดโอกาสครองแชมป์ร่วมกับผีแดงในอนาคต แต่เขาก็ต้องการโอกาสลงสนามสม่ำเสมอมากกว่า ที่ผ่านมาแม็กโทมิเน่ยังเหลือสัญญากับแมนยูไนเต็ดถึงปี สองพันยี่สิบห้า พ่วงออปชั่นขยายเพิ่ม หนึ่ง ปี โดยตกเป็นข่าวกับทั้งนิวคาสเซิลและเวสต์แฮมยูไนเต็ด แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใจชื้นขึ้นมาบ้าง เมื่อลุคชอกองหลังตัวเก่งกลับมาซ้อมได้แล้ว หลังมีความกังวลว่าจะไม่สามารถช่วยทีมลงเล่นในเกมนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพในสัปดาห์หน้า แบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษถูกเปลี่ยนออกในช่วงพักครึ่งในเกมชนะเชลซี สี่หนึ่ง ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา หลังจบเกม เอริกเทนฮากกุนซือของทีมก็ยังไม่รู้ว่าอาการจะรุนแรงมากน้อยแค่ไหน